สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับและก็ เอฟ ซี ทุกคนครับ มื้อนี้เอา สร้อยถัก สร้อยถักหินธิเบตแล้วก็ มาเสนอราคาให้เพื่อนๆเพื่ออยากเพื่อนๆอยากสั่งครับ เพื่อเพื่อนๆอยากสั่งไปห้อยวัตถุมงคลนี่ครับ นี่มื้อนี้มี หินธิเบตเก้าตาครับแล้วก็ถักลายเหลี่ยมเป็น เป็นแบบไอ้ลายธงชาติก็มีครับนี่ลายธงชาติคือตัวนี้ครับ ลายธงชาติ แล้วก็มีที่เปิดปิดนะครับ มีที่เปิดปิดด้านหลังครับ ความยาวก็อยู่ประมาณ เดี๋ยววัดให้ดูนะฮะ นี่ครับมีที่เปิดปิด ความยาวก็อยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนิ้วครับ นี่ครับ ถักด้วยเชือกเทียน เชือกเทียนก็คือเชือกตัวนี้ครับเดี๋ยวเอาให้เบิ่งนะฮะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเชือกเทียนคืออะไร เชือกเทียนก็คือเชือก แบบนี้ครับมีหลายสีครับ เชือกเทียนเบอร์สองนะฮะ คุณสมบัติของเชือกเทียนครับแรกๆสีเบิงเหมือนแข็งครับ เหมือนแข็งหยาบกระด้างนะครับ แต่ว่าใส่ไปก็จะ นุ่มครับนุ่มใส่สบายไม่แพ้นะครับ นี่ครับ มันสีนุ่มแล้วก็ข้อดีของเชือกเทียนก็คือ ไม่อมเหงื่อนะครับสำหรับคนที่มีเหงื่อเยอะ หรือว่าพวกไอ้ใส่หยังละสิเหงื่อเกาะถ้าเป็นเชือกล่มจังสิ มันก็สีออกมีกลิ่นครับแต่ว่าเชือกเทียนมันติบ่อมเหงื่อครับ นี่ครับข้อดีนี่ครับก็จะมีลายพวกนี้ แล้วแต่เราชอบสีสัน หรือ ชอบแบบดำล้วนก็มีนะครับดำล้วนนี่ครับ ดำล้วนก็มีนี่ครับตรงนี้ก็มีที่ห้อย ที่ห้อยวัตถุมงคลครับ ถักโดยเชือกเทียนตัวนี้ครับ อันนี้ผมก็สอนลงในช่องแล้วนะครับวิธีถัก เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับอยากถักเป็นครับ ถ้าคนไหนอยาก อยากเอ รับไปขายหรือว่าสั่งซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าบ่มีเวลาถักเองอยากสั่งไปใส่ครับ อยากสั่งไปใส่เส้นเส้นสองเส้นเขาก็ส่งให้นะครับ ส่งให้แล้วก็คิดค่าส่ง เพื่อนๆคนไหนสิสนใจสั่งกะสั่งมาได้ครับเบอร์โทรกะศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สามครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้สำหรับเพื่อนๆอยากได้สร้อยหินธิเบตสร้อย มงคลไปไว้ตัดห้อยวัตถุมงคล หรืออยากได้ไปเป็นของขวัญของฝาก ให้คนที่เรารัก หรือว่าให้แฟนของเรานะฮะ ก็สั่งมาได้นะครับผม สั่งมาได้เลยนะครับเป็นเชือก เป็นสร้อยเชือกถักด้วย งานขึ้นมือครับหรือว่างานแฮนด์เมดสำหรับ คนที่ชอบงานแบบนี้นะครับงานถักนี่ครับถักเป็นลายเหลี่ยมแล้วก็มีสีต่างๆสำหรับเพื่อนๆสนใจ อยากสั่ง เอาไปจำหน่ายหรือไปขายก็โทรมาปรึกษาได้ครับ นี่ครับ ราคานี่ก็เส้นหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทครับ ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆที่สั่งเส้นสองเส้นก็ได้ครับก็ยินดีส่งให้นะครับ หรือใครอยาก รับไปขายอยากได้ราคาส่งก็โทรมาปรึกษากันได้ครับ โทรมาปรึกษากันได้ครับ มันเป็นงานแฮนด์เมดนะครับเราสามารถเอาไปจำหน่าย ได้ราคาสูงอยู่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับไปขายหรือรับไป ใส่เองก็ โทรติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีครับยินดี หรือไผ ลองถักแล้วบ่เข้าใจขั้นตอนการถักกะ โทรมาโทรมาเล่นกันได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สาม นะครับเนาะสำหรับเบอร์โทรผม ถ้าลงแล้วมันก็สิเป็นเป็นไลน์ขึ้นครับเป็นไลน์มีเบอร์ไลน์นะครับตัวนี้แหละครับ รับเพื่อนๆต้องการ อาจจะสนใจอยาก เอาไป ห้อยวัตถุมงคล หรือไผมี แผงพระครับมีแผงพระกำลัง มีแผงพระหมายถึงว่าเปิดให้ คนเช่าบูชา อยากได้ สอยไปไว้ประดับร้านกะโทรมาปรึกษาได้ครับ เราก็ยินดี บริการครับถักให้ครับ งานถักก็อาจสิซ่าในจักหน่อยนะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆบางคนเพิ่นมาสั่งว่าเอาคือนานได้เลยบางทีก็ตามคิวครับเพราะมันเป็นงานขึ้นมือเพื่อนๆต้องเข้าใจนะฮะ มันที่ได้บ่ได้เร็วเด้ครับมันก็ต้องคอยเฮ็ด เพราะว่ามันต้องขึ้นมือทีละชิ้นนะครับ มันบ่แม่นงานที่ว่า รอเอาสำเร็จรูปมาเด้ครับมันเป็นงานขึ้นมือล้วนๆ ก็ต้องอาจจะมีการใช้เวลาสักหน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาสั่งก็อาจจะดูไม่ทันใจนะฮะ นี่ครับก็สิมีสีสัน สีสันนี่เป็นลายธงชาตินะครับ นี่ก็เป็นอีกลายหนึ่งมี ดำเหลืองแดง อันนี้ก็สิเป็นสีสะท้อนแสงสำหรับ เด็กวัยรุ่นที่ว่าชอบสีสันจิ๊ดจ๊าดก็มีให้เลือกนะครับนี่ครับ เป็นหินธิเบต เก้าตานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สั่งมาผมก็สิจัดส่งให้นะครับ หลังสงกรานต์นี่แหละครับ มีออเดอร์มาหลายอยู่ครับผม ก็สิจัดการส่งให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เคอรี่หรือว่าไปรษณีย์ก็หยุดอยู่ครับ อีกบ่โดนกะสิเปิดกะหลังสงกรานต์ก็จะจัดส่งให้เพื่อนๆตามกำหนดนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับไอ้ เอฟ ซี ที่สั่งมา ตอนนี้ก็งานมีเรื่อยๆครับ ครับก็คือว่าล่ะครับใครสนใจก็โทรมาได้ครับเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นงานฝีมือให้มาอุดหนุนฝีมือคนไทยนะครับ เราจะอยู่รอดได้ก็เพราะ ลูกค้าที่มาอุดหนุนเรานะครับนี่ครับ ขายบ่แพงครับผม จำหน่ายในราคาเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เจ็ด เก้า สี่ สี่ สามครับ สำหรับคนที่สนใจครับ มื้อนี้ก็เอา เอาผลงานถัก หินธิเบตหินมงคลมาให้ชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ ไอ้คนที่ เลี่ยมพระเลี่ยมกรอบพระอังสิกะเอาไปประดับร้านได้นะครับ เอาไปประดับร้านได้สามารถเอาไป ขายต่อได้ครับ เป็นงานแฮนด์เมดครับสวยๆครับ นี่ครับหินธิเบตเก้าตาสมัยก่อนนี่ขายแพงนะครับ สมัยนี้ก็ราคาก็ลงแล้วครับลงเขาก็ขาย รวมทั้งถักด้วยก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นครับ ยินดีส่งให้เพื่อนๆนะครับผม มื้อนี้ก็ เอา มาให้เพื่อนๆเบิ่ง บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี หรือว่าคนที่เขามาเบิ่งใหม่ครับ อยากได้ก็ติดต่อมาได้ครับ มื้อนี้ก็แค่นี้เด้อครับผมอยู่ดีมีแฮงสุขคนครับ